กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดี กันในยามค่ำคืนครับผมครับ ก็กว่าจะเสร็จภารกิจการงานในแต่ละวันนะครับก็ หลับไปงีบนึงฮะ ตื่นขึ้นมา นึกได้ว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะฮะ <laughs> ก็อยากทำครับผมมารอบดึกครับผมครับ คลิปนี้นะฮะ ถ้าพี่น้องท่านไหนบังเอิญผ่านมาเจอนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจนะครับกราบขอบบุญขอบคุณ พี่น้องปองปายสุภุสุคนหลายๆครับผมครับ แล้วก็ สูตรนี้นะฮะคลิปนี้เป็นสูตรหลักหน่วยล่าง3สูตรนะฮะ หลักหน่วยล่าง3สูตร แต่นี่นะฮะ สูตรนี้เนี่ยเอาไว้เทียบนะฮะ บางงวดได้4ตัวบางงวดได้5ตัวบางงวดได้6ตัวนะฮะสูตรนี้นะฮะ แล้วก็ขอ เอาบุญมาฝากพี่น้องนะฮะ เอาบุญมาฝากพี่น้องนะฮะผมก็ต้องกราบขอบพระคุณ ท่านพระครูวัดบ้านทางพาดอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ พ่อผู้ใหญ่บ้าน ชาญวุฒิบุตรราชนะครับ ขอบคุณ79ครับผม ผม ถวายร่วมทำบุญนะฮะ 70,000 นะฮะ 75,000 บาทนะฮะเมื่อวันที่5นะฮะกันยายนนะฮะ นี่ก็แค่บางส่วนนะฮะ แล้วนี่ก็ กลุ่มร่วมสร้างโบสถ์วัดบ้านทางพาดนะฮะ ถวายเมื่อ2 เมษายนนะฮะ 35,000 นะฮะ อันนี้ก็ ถวาย เทปูนหอพระที่วัดบ้านทางพาดอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทนะครับซึ่งผมทำแบบนี้มา4 ปีเกือบ5 ปีนะฮะรวมแล้วก็เป็นเงิน 900,000 กว่าบาทนะฮะที่นำไปถวายร่วมสร้างโบสถ์วัดบ้านทางพาดอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ถ้า งวดไหนเฮงก็ได้มีเงินทำบุญครับผมครับ ไปดูสูตรหน่วยล่าง สูตรที่1กันก่อนนะฮะ อันนี้คือรวบรัดตัดตอนเลยนะครับ สูตรนี้นะฮะ เดินมาดีๆหลุดหลักหน่วยไปหลักสิบนะฮะแล้วงวดนี้ ก็ ทำอีกนะฮะทำเทียบ3สูตรเลยนะครับ6 9 0นี่ชนเลขดับหมดเลยแต่นะฮะแต่0นี่ มีหลายสูตรนะฮะ0มีหลายสูตร พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยนะครับผมครับ บางทีดึกแล้วผมอาจจะเบลอๆนะครับพี่น้องที่รับชม นะฮะก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ สูตรนี้นะฮะหลักหน่วยนะฮะเป็นสูตร หลักหน่วยล่างสูตรที่1นะฮะ หลักหน่วยล่างสูตรที่1ได้คำนวณได้690แต่บังเอิญว่าชนเลขดับนะฮะ แต่เลข0นี่มีหลายสูตรนะครับผมครับถ้าดับอยู่ จริงก็กัน0ไว้นะฮะนี่ สูตรที่1นะฮะพี่น้องจดไว้ ก็ดีนะฮะ หลักหน่วยล่างนะครับ069นะฮะ อันนี้ หลักหน่วยล่างสูตรที่2นะฮะ หลักหน่วยล่างสูตรที่2นะฮะ เขาก็เดินมาดีๆนะฮะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะฮะ สูตรนี้คำนวณได้349ครับผม สูตรนี้คำนวณได้349นะฮะก็ ชนกับสูตรแรกก็คือเลข9นะฮะแต่906นี่ติดดับนะครับ34นี่ก็ชน สูตรนี้นะฮะ23นี่ยังไม่ใช่บทสรุปนะฮะ สูตรที่2นี่หลักหน่วยสูตรที่2คำนวณได้349นะฮะ ก็ชนสูตรแรกก็คือเลข9นะฮะแต่นะฮะ แต่690นี่ติดดับล่างนะครับตามสูตรนะครับผม <coughs> ก็ชนแล้วนะฮะที่เลข3เลข4นะฮะ แล้วนี่หลักหน่วยสูตรที่3นะฮะหลักหน่วยสูตรที่3 701 701สูตรนี้คำนวณได้701ก็ชนที่เลข0นะฮะชนที่เลข0นะฮะก็ หลักหน่วยล่าง3สูตรนี่ที่ชนกันนี่ชนที่ 90 นะฮะ หลักหน่วยล่าง3 0นี่ชนกันที่ 9 กับ 0 นะฮะ สูตรนี้ชนเลข 0 สูตรนี้ชนเลข 9 นะฮะ แต่นี่นะฮะ ผมใช้เทียบแบบนี้นะฮะ วันที่ผมทำคลิปวิ่งล่างตัวเดียว2สูตรนะฮะได้4กับ5นะฮะ แล้วรวมกันวันนั้นนี่ ได้0 1 2 3 4 5นะฮะ ชนกันที่เลข0 1 2นะฮะ ชนที่เลข0 1 2แล้วเทียบกับสูตรนี้นะฮะ เทียบกับสูตรนี้นะฮะ ก็ชนที่0 4 5นะครับชนที่0 4 5ชนที่0 4 5ถ้า0 6 9ดับอยู่เนี่ย ชุดนี้นะฮะ ก็จะเหลือชุดเดียว ที่4 5อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับผม แต่นะฮะ ศูนย์เขาก็ชนเด่นหลายสูตรนะฮะศูนย์เขาชนเด่นหลายสูตร แล้ว1กับ2ก็มา1ตัว นี่นะฮะหลายสูตรได้หลายตัว แต่นะฮะถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะฮะถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนี่ ถ้า0ดับอยู่6ดับอยู่ก็จะเหลือชุดเดียวที่4กับ5นะฮะ ถ้าเหลือชุดเดียวที่4กับ5ก็จะชนชุดนี้เหมือนเดิมครับผมครับ แต่นะฮะผมว่าเนี่ย ตามสูตรที่จริงสูตรมีเยอะกว่านี้นะฮะสูตรมีเยอะกว่านี้ ขออนุญาตเดี๋ยวผมดูนี่แป๊บนึง สูตรนี้นะฮะสูตรเลขล่างสูตรนี้นี่ ก็ ชนที่เอา สูตรนี้เนี่ย ชนที่4กับ5นะฮะสูตรนี้ก็ชนที่4กับ5นะฮะสูตรล่างสูตรนี้นะฮะ สูตรนี้ก็เดิน มาหลายงวดแล้วนะครับผม สูตรนี้เนี่ยถ้าหลุด ไม่เกิน2งวดเขาก็มาเขาก็เดินมาหลายงวดแล้วนะครับ แต่อย่างที่พี่น้องเห็นเนี่ยเอา สูตรล่างสูตรนี้ชนที่4กับ5นะฮะ ถ้า6 9ดับ ก็จะเหลือ1 2 4 5 8แต่ในสูตรเนี่ย8มีแค่สูตรเดียวนะฮะ ก็จะเหลือเด่นแค่1 2 4 5แล้วสูตรนี้เนี่ยไม่มี1 2 4 5เลย งวดนี้เนี่ย ล่าง ทุกสูตรที่ผมมีนะฮะล่าง ผมอยากจะเขียนแบบนี้4 5มา1ตัวครับ ตามสูตรนะครับ4 5มา1ตัว ถ้าพี่น้องจะจับ นะฮะก็เหลือแค่1 2 4 5นะฮะ ก็จะเหลือแค่นี้1 2 4 5นะฮะ1 4 1 5 2 4 2 5อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับผม แล้วก็กัน0เพราะว่า0เขาก็มีหลายสูตรก็4 0 5 0อันนี้คือตัวกันนะฮะ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณานะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมครับ ก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับเนาะ อันนี้ สูตรนี้ถ้าเดินต่อ ก็จะเขียนลงสมุดเล่มใหม่นะฮะ อันนี้คือผมอยาก ลงมากวันนั้นอ่ะผมก็หยิบกระดาษที่ผมถ่ายเอกสาร รูปตัวเองมานะฮะ ถ่ายเอกสารรูปตัวเองมา ผมอยากทำมากผมก็เลยทำเพราะว่าเขาชนเด่นที่7กับ9แล้วมาเขาก็มาจริงนะฮะ อย่างสูตรนี้นะฮะ ตามสูตรนี่1 2มา1ตัว4 5มา1ตัว แล้วชนเด่นล่างเนี่ย0 1 2ถ้า0ดับนะครับอันนี้ขอ พูด ไปตามสูตรนะครับถ้า0ดับนี่ก็จะเหลือตัวเด่นแค่1 2 4 5นะฮะ แล้วสูตรเมื่อกี้ปลิวไปแล้ว นี่นะฮะเลขล่างเนี่ย ตามสูตรตามสถิติ อุ้ย ตามสูตรของเขานี่1 2มา1ตัว4 5มา1ตัว แล้วสูตรนี้นะฮะ ผมชอบสูตรนี้มาก คือเขาจะมีตัวเทียบหลายตัวนะฮะ สูตรนี้เนี่ย ถ้า 0 กับ 6 ดับอยู่เหลือแค่ 4 5 อย่างสวย นะฮะ แต่ผมว่าตรงๆเนี่ยขอพูดตรงๆนะครับ อย่าง 7 9 เนี่ย ผมว่าฟลุกมากกว่า แต่สูตรก็สวยมากเนี่ย7ชนเนี่ยผมก็ฟัน 7 ไปเลย เนี่ย ทำมา 10 งวด 20 งวดเนี่ยผมบอกตรงเลยเพิ่งเจองวดเนี้ยจังๆนะฮะ แต่ก็ไม่แน่ครับหวยรัฐบาลไทยเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม อ้าวขอสรุป คลิปนี้นะฮะ ก็คือตามสูตรนี่ ถ้า 0 6 9 ดับนี่ ก็จะเหลือเด่นแค่ 1 2 4 5 ครับผมครับ จริงๆผมอยากให้สูตรนี้มาอีกนะฮะถ้าสูตรนี้ ไม่หลุดนะฮะถ้าดับอยู่เนี่ย 4 5 เม็ดเดียวครับตามสูตร นะฮะ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับผมครับ นี่นะฮะ สูตรนี้ ที่ได้ 79 งวดที่ผ่านมานะฮะ สูตรนี้ที่ได้ 79 งวดที่ผ่านมานะครับผม สูตรนี้ที่ได้ 79 งวดที่ผ่านมา วันนี้คำนวณได้ 4 5 แต่ 0 1 2 ก็เด่นล่างนะครับ อันนี้ขอว่าไปตามสูตร สรุปคลิปนี้ก็คือ 1 2 4 5 กัน 0 ครับผมครับ ถ้าสูตรนี้ไม่หลุด เหลือ 4 5 เม็ดเดียว ตามสูตรครับผม 4 5 นี่ ถ้าดับอยู่ก็เหลือแค่ 4 กับ 5 ครับผมครับ ก็ ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับเนาะ ที่สละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมนะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องกาใช้ ดุลพินิจสติของพี่น้องน้ำเด้อครับผมครับ ตัวเลขที่คำนวณได้ทุกตัวก็เป็นเพียงแค่ เอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตร เท่านั้นเองครับผมครับ ผมก็พึงบอกตัวเองเสมอว่าทำงานเป็นหลักพึงสะสมทรัพย์ที่ตนหามาได้โดยยาก มีเขียดจีน่าเขียดอีโมห้องอยู่เป็นหมู่ทุกค่ำคืนครับผม กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนหลายๆครับผม กราบสวัสดีครับผมครับ